ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านทุกคนวันนี้มาอยู่ช่อง บูม NEWXR นะทุกคนก็ คนหล่อนะก็คือแบบ ไม่ใช่อะไรทุกคนผมตัดผมผมทรงใหม่นะ ก็ คนมันกันคนมันจะหล่อนะทุกคนนะเออทุกคนจำคันนี้ได้ไหมที่ว่าผมรีวิวไปอ่ะ นี่นะทุกคนก็เป็นร้อยสิบ แอล อี ดี นะ ก็ที่ว่าบอกคนดูไปที่ว่าเปลี่ยนชุดสีใหม่อ่ะก็คือเจ้าของรถอยู่นู่นนะเจ้าของรถอยู่นู่น <laughs> เจ้าของรถเลี้ยงลูกอยู่ เดี๋ยววันนี้มีคนอื่นมาอัปเดตไอ้ล่าสุดนะทุกคนที่ว่าเราใส่อะไรอะไรไปบ้างนะก็เปลี่ยน กระบอกโช้คหน้าทุกคนนี่ มาให้ดู นี่ก็เป็นกระบอกโช้คหน้าแต่ไม่ได้เปลี่ยนดุมหน้าดุมนี้เป็นดุมเดิมนะทุกคนเปลี่ยนเป็นของ อ่าของแต่งนะทุกคนกึงกึงแกนออกไล่เบา ตัดแกนสามนิ้วแต่ก่อน แต่ก่อนแค่แต่ก่อนแกนเดิมทุกคน มันจะสูงหน่อยเออแล้วก็ได้ทำการตัดโครงทุกคนนี่ทุกคนมาดู น่าจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหม อืม นี่ตัดโครง แต่ยังไม่ได้ย่นไปสุดนะทุกคนนะ ว่าถามเจ้าของก่อนเจ้าของน่าจะไม่มีงบ <laughs> ก็มาอัปเดตทุกคนให้ทุกคนดูนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าถ้ากล้องไม่เห็นก็ขอโทษขออภัยด้วย เห็นนะน่าจะเห็นแหละ น่าจะย่นย่นได้อีกนิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ย น่าจะได้ปาดยูบ็อกออกอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ยังไม่ให้เขาทำนะทุกคนนะท่อก็เป็นท่อท่อเดิมนะทุกคนนะนี่ ท่อเป็นท่อ yes แต่ก่อนมันเป็นป้ายสีฟ้าไงสีมันออกแล้ว <laughs> สติกเกอร์ Honda ด้วยของแท้นี่เอามาแปะ ก็ประมาณนี้ทุกคนน่าจะคอยี่แปดสามสอง ก็ทรงประมาณนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูดิ เดี๋ยวถอยให้ให้ดูดิทรงคร่าวๆ เป็นไง ว่าเท่ไหม ยังย่นไม่สุดนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละ อืม ก็อย่างที่ว่าทุกคน ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวลองนั่งดูก่อนดูทรง นี่มาอัปเดตให้ทุกคนดูเลย ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเฮ้ย ผมมาทำอะไรวะ เอ็งเอ็งวันนี้ลองนั่งดูทรงนี่เอา ลองนั่งดูทรงดิ มา เออเดี๋ยวมา ก็อันนี้เป็นลูกกระจอกผมเองนะทุกคนนะ ที่มาออกช่อง มา <laughs> โอเคทุกคนว่ามันจะไม่มีประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะ เรือนไมล์ดิจิตอล นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน เปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวแต่งด้วย นี่ไฟเลี้ยว จะให้ดูไฟเลี้ยวดิแต่ก็ นี่ก็วิบวับประมาณนี้ทุกคน ให้ดูรอบคันเลย เดี๋ยวให้ไอไอเปียวสตาร์ทฟังเสียงก่อน เปียว เปียวเหรอ สตาร์ทฟังเสียงดิ เดี๋ยวให้ลูกกระจอกสตาร์ทฟังเสียงทุกคนนี่ สตาร์ทดีๆนะล้มรถเขานะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ อาจจะไม่ได้เบิ้ลเบิ้ลมากหรอก เพราะว่าเดี๋ยว ทุกคน อาจจะไม่ได้เบิ้ลมากเพราะว่าเดี๋ยวครูด่านะ เพราะว่า นิดๆหน่อยๆ ก็รอบตัดไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ว่าเอา ก็โอเคทุกคน เฮ้ยไอเปียวมานี่ดิปิดคลิปดิ มา แน่ไม่ไม่มากันคนนะเออลูกกระจอกมันเขินนะ นี่ลูกน้องผมเองนี่ โอเคทุกคนก็ ก็คลิปนี้ก็มาถ่ายคลิปเอ่อเพียวๆนะทุกคนนี่ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะ ก็ อืมอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งที่ช่อง Boom NEWXR ทุกคนเพื่อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไปละ